โอเคครับอยู่กับพี่จุนนะครับจตุพล ประมลบาลนะครับ ก็ถามถึงเรื่องของฟุตบอลหญิงครับ อดีตเราเคยยิ่งใหญ่นะครับ ถึงตอนนี้แล้วเนี่ยในมุมมองพี่จุน การที่เราจะเอาฟุตบอลหญิงกลับมาเพื่อให้มันยิ่งใหญ่ เหมือนในอดีตอะไรเงี้ยเราควรจะต้องมีแนวทางหรือวิธีการที่จะต้องทำกันยังไงบ้างครับพี่
ครับก็ ฟุตบอลหญิงนะครับก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นที่เราเห็นกันว่าเอา รุ่นน้องรุ่นใหม่ๆขึ้นมาอายุก็ยังไม่เยอะมากนะครับเป็นวัยรุ่นขึ้นมาเล่นนะครับก็เป็นอาจจะเป็นนโยบายของทางสมาคมนะครับนโยบายสำคัญที่สุดครับนโยบายว่าเราต้องการอะไร นะครับในส่วนตัวผมเองเนี่ยสมัยยุคก่อนที่ผมได้เข้าไปสัมผัสทำฟุตบอลหญิงเนี่ยตั้งแต่ปี 2010 เนี่ย นะครับแล้วก็ 2013 เนี่ยเรารู้เลยว่านโยบายของผู้จัดการทีมสมัยนั้นเป็นคุณมนพันธ์ล่ำซำนะครับคุณแป้งเนี่ยก็ บอกว่า เราอยากได้แชมป์อะ เนาะพอเราอยากได้แชมป์เราก็จะต้องใช้หาวิธียังไงนะครับเราก็หาวิธีเราใช้เวลาประมาณ4เดือนนะครับ4เดือนที่รับงานทำให้กับทีมชาติผู้หญิงตอนนั้นเราก็ต้องระดมตัวผู้เล่นหาตัวผู้เล่นนะครับหาตัวผู้เล่นที่คิดว่าดีที่สุดณตอนนั้นเพื่อที่จะ ผลงานระยะสั้นนะฮะ4เดือน นะครับเดือนสิงหาได้คุยกันแล้วก็เดือนธันวาเตะเพราะฉะนั้น น้องๆผู้หญิงชุดนี้ฮะ เราต้องถามกลับไปถามที่ว่านโยบาย ของสมาคมคืออะไรแล้วก็นโยบาย ของโค้ชเนี่ยผมเชื่อว่าโค้ชก็ต้องทำตามนโยบายสมาคมเพราะฉะนั้น ถ้าเราต้องการ จะระยะยาวก็เป็นแบบนี้นะฮะใช้เด็กๆเล่น นะครับแต่ถ้าเราต้องการระยะสั้นด้วยเราก็ต้องใช้ผสมผสานนะครับ เหมือนที่มีเราปัจจุบันนี้เรายังมีนักเตะอายุประมาณ28 29 30 31 32ยังเล่นได้อยู่ครับน้องๆผสมผสานกันกับน้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับก็จะทำให้ทีมแข็งแกร่ง ผมว่าอยู่ที่นโยบาย
ครับ
ในตัวผมนะครับ
ผมถ้าแนวทางในจุดส่วนของพี่จุนเองนะครับ ถ้าเราจะต้องพัฒนาวงการฟุตบอลหญิงของเราให้ก้าวต่อไปที่จะกลับไปยืนในจุดเดิมเนี่ยเราต้องมีแนวทางอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อครับก็ผมในส่วนตัวผมคิดว่าก็ไม่น่าจะยากอะไร ก็ใช้ผสมผสานเล่นนะครับผสมผสานเล่น ด้วยแล้วก็เด็กๆก็อยู่ในทีมด้วยผสมผสานกันไป ต้องเอาคนที่ดีที่สุดณวันนี้ปัจจุบันนะครับคือเวลาเราจะไปแข่งฟุตบอลรายการไหนสักทีเนี่ยเราต้องเอาผู้เล่นที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้แล้วเราจะบอกพูดถึงอนาคตทีเดียวเราไม่รู้ว่าอนาคตนะมันจะเป็นได้จริงหรือเปล่าอีก นะครับเพราะฉะนั้น ก็สิ่งข้อคิดของผมคือต้องเอาปัจจุบันเนี่ย ต้องดีต้องทำให้ดีเพื่อตอบโจทย์ว่าฟุตบอลหญิงเราไปถึงฟุตบอลโลกแล้วนะครับเราไปถึงฟุตบอลโลกแล้วเพราะฉะนั้นผมหวังว่าถ้ากลับมาคิดนโยบายด้วยกันนะครับแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันโค้ชเนี่ยยังไงก็ตามนโยบายอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าสมาคมต้อง มอบหมายงานให้โค้ชเพราะฉะนั้นโค้ชต้องทำตามอยู่แล้วนะครับก็อยากให้ถ้าเราอยากจะเอาผลปัจจุบันต้องรวมตัว นะครับระหว่างผู้เล่น รุ่นที่อายุ28 29 30 31 32เนี่ยเอามาเล่นแล้วก็เด็กๆก็เอามาเล่นด้วยกันผสมผสานกันตัวที่ดีที่สุด
ครับวงการฟุตบอลหญิงเราในปัจจุบัน
ก็ คล้ายๆสมัยก่อนนะครับก็มีการพัฒนา เติบโตขึ้นมาแต่เพียงแต่ว่า ผมว่ามันอยู่ที่การจัดการนะการจัดการ วงการฟุตบอลหญิงอยู่ที่การจัดการถ้าฟุตบอลหญิงเนี่ย ให้มัน มีค่าตอบแทนนะครับมีค่าตอบแทนให้น้องๆยังไม่อาจจะยังไม่ถึงฟุตบอลลีก1ลีก2ลีก3ยังไงก็ต้องให้มีเพื่อที่ให้น้องๆเขาอยู่ได้ด้วยแล้วน้องๆก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพเหมือน ต่างประเทศเขา